เก้าสิบ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้นัดที่ สอง ของสาย เอ ครับ ทีมนักเตะสาวไทยในชุดน้ำเงินลงสนามพบกับมาลดีฟ โดยตลอด เก้าสิบ นาทีนั้นเป็นนักเตะไทยครับที่ครองเกมบุกได้มากกว่า ก่อนจะเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะไปได้ สิบ ประตูต่อศูนย์ เกมนี้พิสมัยสอนใสโชว์ฟอร์มเก่งยิงคนเดียวถึง สี่ ประตูเลยทีเดียว เกมนี้พิสมัยสอนใสครับโชว์ฟอร์มเก่งยิงคนเดียวถึง สี่ ประตู ขณะที่นิสาร่มเย็นยิง สาม ประตู ส่วนที่เหลือได้จากณภัสศรีเสริม วิไลพรบุตรด้วง และอรไทยศรีมณี ส่วนที่เหลือได้จากณภัสศรีเสริม วิไลพรบุตรด้วง และอรไทยศรีมณียิงอีกคนละประตู จบเกมทีมไทยเก็บ สาม คะแนนแรกในเอ็นชอนเกมได้สำเร็จ สรุปสถาน สรุปสถาน สรุปสถานการณ์ล่า <coughs> สรุปสถานการณ์ล่าสุดของทีมนักเตะสาวไทยลงแข่งขัน สอง นัด สรุปสถานการณ์ล่าสุดของทีมนักเตะสาวไทยลงแข่งขัน สอง นัด รั้งอันดับ สาม ของกลุ่ม เอ มี สาม คะแนนเท่ากับอินเดีย แต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่า ต้องไปเตะนัดชี้ชะตากับอินเดียในนัดสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้